หลังเสริมจมูกมาแล้วเผลอทานส้มตำปลาร้าไปต้องทำอย่างไร เผลอทานหรือว่าตั้งใจคะ สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นนะคะจาก Emma Clinic ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับ 5 คำถามจากทางบ้านที่พบมากที่สุดทาง Emma Care นะคะคำถามแรกนะคะหลังเสริมจมูกสามารถแต่งหน้าได้ไหมนะคะหลังเสริมจมูกไปนะคะคนไข้สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดหน้านะคะหมออยากให้ใช้ผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดหน้านะคะแทนที่เราจะใช้น้ำเปล่าแบบปกติค่ะ
ผลิตภัณฑ์เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ได้ไหมครับคุณหมอ
ไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะควรจะหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อลดการระคายเคืองค่ะจริงๆผลิตภัณฑ์ที่ใช้จริงๆใช้ผลิตภัณฑ์เดิมที่เช็ดทำความสะอาดหน้าค่ะได้แต่ว่าไม่ให้ใช้โฟมล้างหน้านะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้แผลโดนน้ำหลังผ่าตัดค่ะค่ะสำหรับต่อไปนะคะเป็นคำถามที่2นะคะหลังเสริมจมูกมาแล้วเผลอทานส้มตำปลาร้าไปต้องทำอย่างไร เผลอทานหรือว่าตั้งใจคะ เผลอทานไปไม่เป็นไรค่ะอาจจะให้คนไข้ช่วยสังเกตอาการตัวเองนิดนึงนะคะว่ามีจมูกบวมขึ้นไหมมีบวมแดงมีปวดร้อนตรงไหนไหมถ้ามีอาการผิดปกติให้เข้ามาพบหมอที่คลินิกเลยนะคะจริงๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบจากปลาร้าอาหารหมักดองหมออยากให้หลีกเลี่ยงหมดเลยนะคะเพราะว่าเขามีโซเดียมค่อนข้างสูงค่ะและจะทำให้จมูกเราบวมนานจากที่จะยุบเร็วภายใน2สัปดาห์อาจจะเลทไปเป็น1เดือนเลยค่ะค่ะสำหรับคำถามที่3นะคะพอดีมีงานด่วนแต่จมูกยังบวมอยู่นะคะตัวช่วยที่ทำให้จมูกหายบวมเร็วที่สุดคืออะไรนะคะสำหรับการผ่าตัดเสริมจมูกนะคะตัวช่วยที่จะทำให้ยุบบวมได้ดีนะคะและเร็วที่สุดหลังผ่าตัดนะคะคือการประคบเย็นค่ะ 4-5 ชั่วโมงหลังผ่าตัดนะคะให้ประคบเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะจะทำให้เลือดหยุดไหลเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เนื้อเยื่อยุบบวมเร็วที่สุดนะคะหลังผ่าตัด 4-5 วันให้ประคบเย็นต่อเนื่องนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ประคบอุ่นค่ะเพื่อช่วยให้เนื้อเยื่อนะคะยุบบวมได้เร็วขึ้นค่ะตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ยุบบวมได้เร็วขึ้นนะคะก็คือสมุนไพรค่ะจำพวกน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะน้ำฟักทองค่ะแล้วก็ใบบัวบกแคปซูลค่ะจะทำให้เนื้อเยื่อยุบบวมยุบช้ำได้เร็วขึ้นค่ะค่ะสำหรับคำถามที่4นะคะเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากค่ะหลังจากเสริมจมูกไปแล้วเราสามารถออกกำลังกายได้ไหมนะคะจริงๆแล้วหมอแนะนำให้เริ่มออกกำลังกายเบาๆได้ที่2สัปดาห์ค่ะหลังผ่าตัดนะคะถ้าอยากจะออก cardio แบบสาว healthy อย่างเรานะคะเริ่มที่1เดือนนะคะ
เบาๆนี่คือจำพวกอะไรบ้างครับคุณหมอ
เดินแกว่งแขนค่ะใช้เป็นการเดินเบาๆนะคะเดินเล่นรอบๆบ้านเดินเล่นที่สวนสาธารณะค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากเสริมจมูกไปแล้วนะคะเราสามารถไปทะเลหรือโดนแดดจัดๆได้ไหมนะคะหลังผ่าตัดนะคะเราสามารถไปทะเลได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สาวๆต้องไม่ลืมนะคะคือครีมกันแดดนะคะพกไปด้วยทุกที่ค่ะแม้ว่าเราจะเสริมจมูกก็ตามนะคะสำหรับการดำน้ำหรือการว่ายน้ำนะคะหมอขอแนะนำที่3เดือนนะคะเพราะการแช่น้ำนานๆนะคะจะทำให้แผลเปื่อยได้ค่ะห้ามนะคะสำหรับใครที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามมาทาง Emma Clinic ได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางนี้ช่องทางนี้ช่องทางนี้หรือว่าช่องทางนี้ค่ะวันนี้หมอเฟิร์นขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ